รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆที่ผมลงใหม่นะครับขอบพระคุณมากๆครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณสามสิบวันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
มีลูกค้าหลายๆท่านนะครับที่เข้ามาถามผมว่าอาจารย์ดวงพิชัยสงครามเนี่ย ดียังไงนะครับก็เอาอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวผมอธิบายสั้นๆนะครับดวงพิชัยสงครามให้เรานึกถึงนะครับพ่อแม่พี่น้องกัลยาณมิตรที่ดีคือคนที่รักเรามากๆแล้วกันเนาะคอยประคับประคองตอนช่วงที่ดวงเราดีท่านก็คอยเสริมให้ดีขึ้นตอนช่วงที่เราดวงตกก็คอยประคับประคองทำให้ตัวเราเองเนี่ยผ่านพ้นอุปสรรคไปได้โดยปริหารอยู่เนืองๆแต่เราก็ต้องบูชาท่านด้วย
นะครับท่านจะอยู่กับเราตอนที่เราไม่ว่าจะสุขหรือไม่ว่าตอนที่เราจะทุกข์ท่านก็จะอยู่กับเราตลอดให้นึกถึงสภาพอย่างนี้นะฮะแล้วทำครั้งเดียวเนี่ยก็อยู่กับเราไปตลอดชีวิตนะครับก็ถือว่าให้คุณกับดวงชะตาเนี่ย มากเลยนะฮะบางคนมีกำลังทรัพย์นะครับแต่ขาดศรัทธาก็ไม่ได้ทำบางคนเนี่ยมีศรัทธามากแต่ก็ขาดกำลังทรัพย์ก็ไม่ได้ทำนะฮะก็มีแต่คนที่มีทั้งกำลังทรัพย์และก็มีศรัทธาถึงจะมีโอกาสได้ทำนะและยิ่งถ้าเป็นสมัยก่อนยิ่งหนักเลยมีทั้งศรัทธามีทั้งกำลังทรัพย์แต่หาคนทำให้ไม่ได้นะครับผมนะ แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ
ครับอันนี้เดี๋ยวมาดูดาวจันทร์เดินนะแล้วก็จะอ่าน ดาวสรุปให้นะครับนะเอาละนะคือดาวจันทร์เนี่ยสำหรับชาวนะครับราศีพิจิกเนี่ยเขาเรียกเป็นดาวผู้หลักผู้ใหญ่ควรสนับสนุนค้ำจุนอ่ะนะครับเวลาเราอยากจะทำอะไรยังไงนะในช่วงสามสิบวันเราก็มาดูฤกษ์ตรงนี้นะครับเอาปากกาจดไว้ นะครับนะเอาละนะในช่วงของวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบเอ่อวันที่สามแล้วกันเนาะเวลาตีห้า ห้าสิบสามนาทีนะครับดาวจันทร์เนี่ยสถิตทับลัคนาเลยนี่ นะครับเขาเรียกว่าดาวจันทร์ทับลัคนานะครับก็ถือว่าสุภาทับลักษณ์จะเป็นช่วงที่ผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูรักใคร่นะครับได้รับการโปรโมทได้รับการช่วยเหลืออุปถัมภ์อะไรต่างๆถือเป็นจังหวะที่ดีถ้าช่วงนี้คุณรู้สึกว่าผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นเอ่อ take care หรือเอ็นดูคุณอย่างดีเนี่ยก็เป็นอิทธิพลของดาวจันทร์นี้นะนะครับหลังจากนั้นสุภาวิ่งไปอยู่ในเรือนของการเงินนะครับในช่วงวันที่สามถึงวันที่ห้าเวลา แปดนาฬิกายี่สิบสอง ช่วงนี้จะมีคนช่วยเหลือเรื่องของการเงินการทองนะเป็นช่วงที่เราเองเนี่ยมีความสำเร็จมากเป็นช่วงที่เราเองมีศักยภาพทำนู่นทำนี่เนี่ยนะก็จะเป็นช่วงที่ตัวของเราเองเนี่ยเก่งนะก็ต้องบอกอย่างนี้เลยได้รับความเอ่อเคารพนับถือได้รับเชื่อในฝีมือว่าทำสิ่งที่เอ่อให้มันดีขึ้นได้นะประมาณนี้นะครับเอาละต่อไปเข้าไปในราศีมังกรนะครับในช่วงของในราศีมังกรวันที่ห้าถึงวันที่เจ็ดเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบสามนาทีนะครับก็ต้องบอกว่าเข้าไปอยู่ในเรือนสหชะเนาะนะครับเรียกสุภาสหชะช่วงนี้จะเป็นช่วงที่นะครับมีคนช่วยเหลือเพื่อนฝูงนะเพื่อนฝูงจะช่วยเหลือหรือได้มิตรดีก็ได้นะจะเป็นเป็นเป็นช่วงที่ค่อนข้างจะได้เพื่อนดีหรือหรือเราเองเนี่ยนะเข้าสังคมเข้ากลุ่มนะแล้วกลุ่มที่เราอยู่เนี่ยเป็นคนที่แบบว่ามีศักยภาพเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะหรือบางทีสุภาพไปสหชะเนี่ยมันเป็นช่วงที่ก็ต้องบอกว่านะครับเรามีเกณฑ์ที่จะประสบผลสำเร็จเพราะมีเพื่อนฝูงคอยผลักดันช่วยเหลือหรือพี่น้องอะไรเงี้ยคอยช่วยเหลือก็ถือว่าได้หรือตัวเราเองเนี่ยถ้าเกิดทำเกี่ยวเรื่องของ YouTube นะหรือโซเชียลอะไรต่างๆเนี่ยเป็นช่วงที่คนรู้จักมากก็ได้นะ อะไรประมาณนี้นะครับเอาละต่อไปนะ ในราศีกุม นะครับในราศีกุมเนี่ยจะเป็นในช่วงของวันที่เจ็ดถึงวันที่เก้านะ สิบหกนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีนะครับช่วงนี้นะก็ต้องบอกว่าดาวเจ้าเรือนสุภะไปพันธุเนี่ยช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือเกี่ยวเรื่องของการก่อร่างสร้างตัวนะครับก็คือพูดง่ายๆเป็นจะมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนเนี่ยจะช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นนายแบงก์ก็ได้หรือพ่อแม่เราหรือคนให้คำปรึกษาอะไรต่างๆเนี่ยนะครับถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับต่อไปเข้าไปในราศีมีนในวันที่เก้าถึงวันที่สิบสองเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาเจ็ดนาทีนะสุภาพปุตตะช่วงนี้จะเป็นช่วงที่มีคนช่วยงานเยอะนะมีบุตรบริวารน่ารักนะมีลูกน้องที่คอยผลักดันช่วยเหลือสนับสนุนไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะหรือเราเองเป็นที่เคารพนับถือนะครับของบุตรบริวารลูกน้องก็ได้นะครับก็ถือว่าดีนะครับนะบางทีเราก็มีไอเดียมีการริเริ่มทำนู่นทำนี่นะครับเอาละต่อไป เข้าไปในราศีเมษนะครับในราศีเมษเนี่ยอ่าโทษทีอ่าในราศีเมษวันที่สิบสองถึงวันที่สิบสี่เวลา แปดนาฬิกายี่สิบสี่นาทีนะครับช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าสุภาพอยู่อริช่วงนี้ก็ไม่ควรที่จะเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่หรือไปขอตำแหน่งนะฮะหรือไปเสนอโปรเจกต์ไม่ให้คุณนะครับไม่ให้คุณ นะอยู่นิ่งๆไว้ก่อนนะครับต่อไปสุภาพไปอยู่ในเรือนของปัตตนิ นะครับในราศีเมถุนนะครับเออในราศีพฤษภในวันที่สิบสี่ถึงวันที่สิบเจ็ดเนาะ สิบเก้านาฬิกาสามสิบสี่นาทีสุภาพปัตตนิเนี่ยมันจะเป็นได้รับความช่วยเหลือก็ได้นะ นะครับได้รับความช่วยเหลือจากคู่ครองก็ได้นะหรือแฟนก็ได้คอยผลักดันให้คำปรึกษานู่นนี่นั่น support เรื่องของการเงินการทองนะหรือเราอาจจะมีคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาที่คอยผลักดันช่วยเหลือเกี่ยวเรื่องของการก่อร่างสร้างตัวเรื่องธุรกิจอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็ถือว่าถือว่าโอเคแหละนะก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีในช่วงนี้นะนะครับเอาละต่อไป นะสุภะวิ่งเข้ามรณะอ่าช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังนะในราศีนะครับเมถุนนะสิบเจ็ดถึงสิบเก้าเวลา เจ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เอ่อก็ไม่ควรที่จะเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เท่าไหร่นะอยู่ห่างๆก็ดีนะหรือเราเป็นช่วงที่เราต้องทำงานแล้วต้องแบบทำงานอย่างรอบคอบเลยนะเพราะคุณมีเกณฑ์ที่จะถูกผู้หลักผู้ใหญ่เพ่งเล็งนะครับหรือคุณพ่อคุณแม่เจ็บไข้ด้วยปอหรือคุณพ่อคุณแม่ผิดหวังเรื่องอะไรสักอย่างก็ได้ นะอะไรประมาณนี้นะครับเอาละต่อไปกรกฎสุภาพเป็นเกษตร นะวันที่สิบเก้าถึงวันที่ยี่สิบสองเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีช่วงนี้เป็นช่วงที่เราทำอะไรก็สำเร็จ นะอยากจะเสี่ยงโชคอะไรก็ได้นะเป็นช่วงที่สำเร็จเลยเขาเรียกว่าว่าสุภาพเป็นเกษตรเนี่ยสำเร็จเลยคิดสิ่งใดก็สมปรารถนานะครับเอาละต่อไปเข้าไปในราศีสิงห์นะครับนะในช่วงวันที่ยี่สิบสองถึงวันที่ยี่สิบสี่เวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีช่วงนี้จะเป็นช่วงที่มีคนช่วยเหลือนะครับเกี่ยวเรื่องของหน้าที่การงานนะสุภกรรมะเนี่ยยังบ่งบอกถึงว่าเรามีความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานนะหรือเราเองเนี่ยไปเรียนรู้อะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเป็นจุดที่พลิกชีวิตทำให้เราเองเนี่ยนะครับประสบผลสำเร็จในชีวิตได้อย่างสบายๆเลยอันนี้ถือเป็นจังหวะที่ดีนะครับต่อไปนะเอาล่ะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าสุภวิ่งเข้าไปลาภะอันนี้เป็นปทุมเกณฑ์เลยอันนี้ดีมากเลย นะครับเป็นปทุมเกณฑ์เลยโดดเด่นมากครับก็นะฮะเข้าไปอยู่ในราศีกันนะครับในวันที่ยี่สิบสี่ถึงวันที่ยี่สิบหกเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีเป็นช่วงที่ตัวเราเองเนี่ยนะได้รับการผลักดันสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่มีคนเอ็นดูนะมีคนให้โชคให้ลาภนะแนะนำช่องทางรวยนะครับอะไรประมาณนี้ ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับต่อไปนะในราศีตุล นะครับยี่สิบหกถึงยี่สิบแปดนะ สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีนะครับช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่ตัวของเราเองเนี่ยสุภวินาศ สุภวินาศก็คือระวังเรื่องของคนหักหลังคนใกล้ชิดหักหลังหรือคนที่ทำให้เราเองเนี่ย มีความกังวลใจอะไรต่างๆนะครับหรือถูกศัตรูนะ อยู่เบื้องหลังลับๆไม่เปิดเผยอะไรประมาณนี้หลายๆอย่างเสี้ยมเนี่ยประมาณเสี้ยมเนี่ยนะสมมติว่าหัวหัวหน้างานจะเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งให้เราก็มาเสี้ยมซะนะว่าคนนู้นทำไม่ดีหรอกอย่างงู้อย่างนี้ไม่เก่งอะไรก็ว่าไปนะมีเกณฑ์นะที่จะโดนเอาละนะต่อไปก็ในราศีพิจิกยี่สิบแปดถึงสามสิบเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนี้อ่านไปแล้วนะอ่ะเดี๋ยวเรามาสรุปกันนิดหนึ่ง นะก็ดาวที่ไม่ได้อ่านก็คือดาวพระเสาร์เนาะดาวพระเสาร์เป็นเจ้าเรือนสหชะ นะครับสหชะเนี่ยจะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของโซเชียลต่างๆนะและอยู่ตรงนี้ยาวเลยนะถึงปีหกหกนู่นเลยก็ถือว่าไม่มีอะไรนะส่วนดาวพระเกตุอย่างที่เราจะพูดกันเสมอนะท่านอยู่ดาววินาศ นะ คือพระเกศอยู่วินาศเนี่ยจะต้องเขาเรียกเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยทำให้เราเองลำบากหรือเดือดร้อนนะทำให้เราเสียหายก็ต้องแก้ด้วยการสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมเท่านั้นแหละฮะนะครับมันถึงที่จะผ่านพ้นนะเรื่องต่างๆไปได้เพราะว่าตอนนี้นะพระเกตุกระตุ้นเกี่ยวเรื่องของศัตรูกระตุ้นเกี่ยวเรื่องของหนี้สินอะไรเนี่ยเพราะแต่พระเกตุอยู่ในเรือนพระศุกร์ใช่ไหมแล้วพระศุกร์เองก็ไปอยู่ในเรือนของภพอริอ่ะมันก็หนี้สินอยู่แล้วนะแล้วมันกระตุ้นเกี่ยวเรื่องของการงานการกระทำอะไรต่างๆของเราเนี่ยโดนหมดเลย นะครับก็ต้องระมัดระวังนิดนึงแต่ถ้าเกิดสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมถือว่าถือว่าดี นะครับเอาละนะก็นะครับสรุปเนี่ยโดยหลักๆแล้วนะครับดาวอยู่ในภพของอริ เยอะ มรณะเยอะนะก็ต้องระมัดระวังกันพอสมควรก็ คือเดือนนี้ชาวราศีพิจิกค่อนข้างที่จะก็ค่อนข้างจะเครียดนะก็มีดาวดีแค่ดวงเดียวก็คือพฤหัส นะครับอ่ะแล้วก็มีราหูด้วยอันนี้คือปทุมเกณฑ์อยู่ในภพที่สี่อันนี้ราหูได้ตำแหน่งเอ่อเขาเรียกว่าได้ตำแหน่งให้คุณอ่ะนะครับเรียกได้องค์เกณฑ์แต่นอกนั้นเนี่ยออกไม่ดีหมดเลยนะมีดาวกองอยู่ในภพอริถึงสามดวงมีดาวกองอยู่ในภพมรณะอีกหนึ่งหนึ่งดวงแล้วภพวินาศอีกหนึ่งดวงก็พยายามอย่าใช้ชีวิตนะครับประมาทนะครับนะแต่เรื่องของการเงินดีอยู่นะฮะกระดุมพระพันธุเนี่ยนะครับนะก็ก็ยังดีอยู่นะครับแต่ว่าดาวอื่นเนี่ยค่อนข้างจะเสียนะ นะครับเอาละยังไงก็กราบขอบคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหาผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องขอขอเข้ามาอภัยด้วยครับผมเกตุเก้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ